วิทยุออนไลน์สื่อสารใหม่สำหรับคนทำธุรกิจออนไลน์ ผมเชื่อว่าหลายคนต้องการอยากจะมีสถานีวิทยุออนไลน์เป็นของตัวเอง อุปกรณ์ที่สำคัญในการทำวิทยุออนไลน์ก็ได้แก่คอมพิวเตอร์ โปรแกรมการออกอากาศ พอร์ตวิทยุออนไลน์ การทำเสียง ไฟล์ เอ็ม พี สาม การทำวิทยุออนไลน์เริ่มต้นกันอย่างไร จากเครื่องมือที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าเรามีวิธีการในการที่จะช่วยให้คุณเป็นเจ้าของสถานีวิทยุหรือว่าเป็นดีเจโดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ที่ครบเลยก็ได้นะครับ คุณมีโทรศัพท์มือถือสักเครื่องเดียวเท่านั้นเอง คุณก็สามารถที่จะพูดวิทยุออนไลน์ได้เลยนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ เริ่มแรกนะครับ คุณก็สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของบริษัท โฟร์ไลฟ์ จากนั้นก็ศึกษาเรื่องของผลิตภัณฑ์ เรื่องของธุรกิจ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งเนื้อหาเหล่านี้ท่านก็หาฟังเอาได้ง่ายๆ ผ่าน โฟร์ไลฟ์ วิทยุออนไลน์นี่แหละนะครับ ฟังหลายๆครั้งนะครับ แล้วก็เกิดความเข้าใจ จากนั้นก็นำเอาไปเขียนเป็นสคริปต์ของตัวเองนะครับ พูดสั้นๆนะครับ เล่าประสบการณ์ของสินค้าก็ไม่เกิน สาม นาทีนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับตัวคุณเองนะครับ วิธีทำเราก็จะทำผ่านโปรแกรม ไลน์ Application โดยให้คุณใช้นิ้วแตะไปที่รูปไมค์ในโปรแกรม ไลน์ จากนั้นก็กดแช่ไว้แล้วก็พูด เมื่อคุณพูดจบมือถูกปล่อยไฟล์ก็จะถูกส่งนะครับ ทางผมและก็ทีมงานก็จะดาวน์โหลดเข้าโปรแกรมการตัดต่อ mix เสียงแก้เสียงให้น่าฟังนะครับ จากนั้นก็นำเอาไฟล์เสียงคุณนี้นะครับ ไปเปิดในวิทยุออนไลน์อันนี้ในกรณีที่คุณไม่ได้ทำวิทยุออนไลน์เองนะครับ เพียงแค่ว่าคุณสมัครเข้ามาร่วมทีมงาน แล้วก็โฆษณาสินค้าของคุณผ่าน โฟร์ไลฟ์ วิทยุออนไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่มีความสามารถมีอุปกรณ์มีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตมีความสามารถในการจัดรายการวิทยุได้ เราก็จะติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ให้พอร์ตวิทยุออนไลน์ให้เอาไปใช้เลย ใช้แบบฟรีๆตลอดอายุที่คุณทำอยู่ใน โฟร์ไลฟ์ ด้วยนะครับ และวิทยุออนไลน์นี้ก็ยังมีโค้ด เอช ที เอ็ม แอล หรือว่าลิงก์ เอ็ม พี สาม ให้คุณนำไปฝังไว้ใน landing page เพื่อที่จะเชิญชวนผู้คนมาสมัครร่วมเป็นผู้จำหน่ายด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว แล้วก็มี ไลน์ Application ในมือถือ แล้วคุณก็สามารถที่จะเป็น ดีเจ พูดโฆษณาสินค้าและธุรกิจของคุณได้แบบฟรีๆนะครับ สนใจร่วมธุรกิจออนไลน์กับ โฟร์ไลฟ์ วิทยุออนไลน์ คลิกสมัครลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ